สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไทยนะครับ เอฟ ซี ลาวนะครับ สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี อินเดีย เอฟ ซี ฟิลิปปินส์ เอฟ ซี มาเลเซีย อินโดนีเซียด้วยนะครับ ก็อันนี้มาอยู่กับฝาสูบนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ถึงล้าน sub เมื่อไหร่ เดี๋ยวแจกมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับ อันนี้พูดจริงนะครับ แจกมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเลย ถึงล้าน sub นะครับ อ่าสองคันเลยก็ได้นะครับ ก็อยากแจกให้ เอฟ ซี นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ ช่วงนี้เราจะลงคลิปกันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่า งาน เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ก็ งานเริ่มลงตัวนะครับ แต่ก่อนไม่ลงตัวไม่มีเวลาถ่ายให้ดูเลยนะครับทำส่งทำส่งอย่างเดียวเลย นะครับ วันนี้ก็ฝาสูบซ่อมทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝานี้ก่อนนะครับ นี่เป็นฝาสูบสามสิบ ยี่สิบหก ห้าเก้านะครับ ปาดบ่าวาวนะครับ อันนี้ตีบ่าแล้วนะครับ ตีบ่าปาดเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับ ว่าต้องทำรีวิวให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ นี่ ก็ปาดบ่าวาวล้วงบ่าวาวนะครับ อันนี้ล้วงรูใน อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ขนาดนะครับเรา เอาเล็กกว่าใบวาล์วสักหนึ่งมิลครึ่งก็ได้นะครับสองมิลมองมันจะเล็กไปนะครับ เดี๋ยวท้ายไม่แรงนะครับ อ่านี่ครับ ปาดเสร็จแล้วก็ดูแสงกันนะครับ อ่าสนิทนะครับ หมุนได้นะครับ นี่ครับ วาล์วก็สนิทเกือบทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปาดนะครับ ยังไม่ได้ปาดเก็บงานนะครับ เดี๋ยวใช้เพชรเก็บงานอีก หนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับใช้หัวเพชรปาดแบบนี้เลย นี่ครับกดเข้าไปนะครับ นี่ครับมีแกนประคองหลอดนะครับ แต่หลอดวาล์วนะครับ ก็ ให้ตัวได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าแกนมันเล็ก สี่จุดเก้าแปด นะครับ วาล์วมันแกน ห้า มิลนะครับอ่า หลอดวาล์วใหม่ๆตึงๆ บางทีไปเจอตัวที่ตึงๆเลยแล้วแกนมันใส่ไม่ได้นะครับ แต่แกนวาล์วตัวนี้พอดีนะครับ เราก็ต้องปาดใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ฟังเสียงเอานะครับ นี่แล้วก็มาดูแสงก่อน ถ้าแสงตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ ติดสนิทนะครับอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับ แต่ให้ชัวร์น้ำมันหยอดดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอากากเพชรเติมก็ได้นะครับ แต่อันนี้ค่อนข้างจะสนิทเลยนะครับนี่ครับวาล์วหมุนได้นะครับเรียบเนียน ถ้าเกิดมันไม่สนิทหรือมันค้ำอยู่มันจะหมุนไม่ไปนะครับเวลาเราตีอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเราหมุนดูเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันหมุนไม่ไปอ่ะ แสดงว่าบ่ามันเอียงอยู่นะครับมันไม่กลม อันนี้ก็ไอเสียนะครับ ปาดเก็บก่อนนะครับเปลี่ยนหัวปาดก่อนหัวปาดผมก็มีหลายขนาดนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นขนาดเท่ากับวาล์วไอเสียนะครับ ที่ใช้ นี่ครับ ก็ อ้าวติดนะครับ อันนี้ยังใหญ่ไปนะครับต้องหาตัวที่เล็กกว่านี้นะครับ อ่ะได้ตัวนี้แล้วนะครับ วาล์วสามสิบยี่สิบหกนะครับชุดนี้ ปุ๊บอ่ะได้ครับ นี่ครับก็หมุนนะครับมันเป็นเพชรนะครับ หัวนะครับโรยเพชรมานะครับนี่ครับชุบด้วยเพชรมานะครับมันจะคมนะครับกับเหล็กหล่อนี่มันจะกินเงาเนียนเลยนะครับนี่ครับ ก็ถูไม่ต้องถูแรงนะครับขอให้ถูรอบนะครับ นี่อ่า ขอให้หมุนให้รอบนะครับ มันก็จะ กินกันไปนะครับตามแรงมือที่เราถูนะครับนี่ครับเงาแวบเลย เห็นไหมครับ เงาแวบเลย ทีนี้ก็ เอาวาล์วใส่นะครับ นี่ ถ้าให้ชัวร์นะครับ เอาน้ำมันหยอดนะครับ จับฝานะครับเอามือดันนะครับนี่ครับ อ่า ดันไว้นะครับ เบาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็น้ำมันหยอดเลยนะครับ หยอดไปนะครับสักครึ่ง สักครึ่งรูก็ได้นะครับยังไงมันก็ลงเต็มใบเต็มบ่าอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมเอาให้ท่วมเลยนะครับเรามาดูด้านล่าง นะครับ ดูด้านล่าง นะครับ อันนี้อยู่นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวพอเวลามีสปริงวาล์วกด มีแรงกดอีกนะครับกดเข้าไปอีกนะครับมันก็จะแน่นกว่านี้อีกนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาน้ำมันออกมานะครับ เทกลับมารีไซเคิลต่อใช้งานใหม่นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันแบบอย่างถูกนะครับ อี แปดห้า เป็นแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ถ้าใช้เบนซินไม่ไหวนะครับมันแพงนะครับเอามา test วาล์วรั่วนะครับวันหนึ่งหลายขวดอยู่หลายลิตรอยู่เหมือนกันนะครับ test บ้างหกบ้างนะครับอ่าไอเสียทำเหมือนกันเลย นี่ครับ ดูหมุนดูให้ดีนะครับเอาเศษที่มัน ปาดออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็นะครับ หยอดนะครับ เข้าช่องคอท่อเลยนะครับไอเสีย ปึ๊บอ่าอันนี้เกือบเต็มเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูนะครับ อ่า อันนี้ ก็สนิทนะครับไม่มีรั่วเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาแล้วนะครับอันนี้เราก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ แวบโอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับการปาดบ่าวาล์วนะครับ ก็ฝานะครับ เป็นฝาหลอดเยื้องนะครับวาล์วสามสิบยี่สิบหกใส่ลูกห้าเก้านะครับ หลอดเยื้องนะครับอันนี้เจียพอร์ตแล้ว นะครับแล้วก็ทำเบ้าฝามาแล้วนะครับก็มาทำบ่าใหม่นะครับแล้วก็ทำวาล์วใหม่ให้มันอยู่ให้มันดีกว่าเดิม นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ หลอดวาล์วหลุดนะครับแบบนี้นะครับเปิดพอร์ตเยอะไปหน่อย เห็นไหมพื้นที่สัมผัสมีน้อยครับ เปิดเยอะครับนี่ครับ แล้วหลอดมันก็สั้นนะครับพอใช้แคมยกสูงมันก็งัด งัดก็หลุดนะครับเดี๋ยวต้องเชื่อมพอกใหม่นะครับแล้วก็ทำใหม่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ปาดบาเปลี่ยนบาไป นะครับอันนี้ก็ซ่อมได้นะนะครับของใครเสียก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ เอฟ ซี นะครับล่าสุดก็ เอฟ ซี สปปลาวนะครับแล้วก็กัมพูชา นะครับส่งมาทำนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าต้องเข้ามาทางช่องแคบเม็กอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อที่มาส่งของนะครับพอเสร็จแล้วเราทักไปนะครับ ของถึงแล้วก็ต้องข้ามช่องมาอีกนะครับโอ้โหลำบากเหลือเกินนะครับต้องข้ามช่อง ด่านอะนะครับเพื่อมาส่งของมารับของ นะครับอันนี้ก็ จัดส่งมาทำได้นะครับเราก็ ด่วนให้พิเศษเลยนะครับ แล้วก็ จัดให้ดีเลยนะครับเพราะว่าการส่งของมาแต่ละทีของประเทศเพื่อนบ้านน่ะ ค่อนข้างจะลำบากแสนลำบากนะครับต้องนั่งรถมาหลายต่อมากอ่ะถ้าเป็นบ้านเราก็คือ ต้องนั่งรถทัวร์รถเมล์อ่ะนะครับแล้วก็ต่อรถสองแถวต่อวินมอไซค์อ่ะกว่าจะถึงที่ส่งของในไทยอ่ะ นะครับข้ามไปข้ามกลับก็หมดไปหลายร้อยอ่ะครับเงินนะครับ ก็อันนี้จัดให้เนียนให้ดีเลยนะครับราคาพิเศษกันเองเลยนะครับสนใจก็ส่งมาทำได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ